สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะครับ เมื่อวานฮานอย วี ไอ พี ก็มาทั้งศูนย์ทั้งห้านะครับ เจาะ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ นะครับ ก็ลุ้นกันต่อครับว่าวันนี้จะเดินต่อไหม ยังไงก็ ภาวนาขอให้เดินต่อแล้วกันนะครับ เมื่อวานออก สอง สาม เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้าศูนย์ ครับ สอง สาม เจ็ด ห้าศูนย์ เลขที่ผมวางถ้าท่านชอบตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ และถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ในสูตรที่จับได้ชอบแปด ชอบแปด ชอบหนึ่ง ชอบหนึ่ง ชอบแปดครับ ชอบแปดครับ หนึ่งแปดห้าห้าแปดหนึ่ง แต่รอบนี้ห้าไม่ชอบ ห้าตัดทิ้งไปถ้าห้ามาขออภัยแล้วกัน <laughs> ศูนย์แปด หนึ่งแปด ศูนย์แปด หนึ่งแปด สามแปด ศูนย์หนึ่ง หกหนึ่ง หกแปด ระวังกระดกนะครับ หนึ่งหก หนึ่งหก กับ เก้าแปดแปดหก เนี่ย ร้อยมัดหนึ่งเข้าไปครับ ร้อยมัดหนึ่งเข้าไป ใครอยากแตกสามตัว ก็เอาหนึ่งไปมัดครับ อยากแตกตรงเล่นสามกลับหกกลับนะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอย วี ไอ พี ครับ หนึ่งทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ